สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเต้ มงคลกิตติ์แฉแหลกปมร้าวพปชร.ให้กำลังใจธรรมนัสกลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงขึ้นมาทันทีเมื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้ประกาศลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนจะมีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีไปเมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานั่นทำให้หลายคนมองว่าเต้ 007 หรือนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลที่เคยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงเรื่องนี้มาก่อนที่จะมีคนออกมากล่าวโทษว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องไม่จริงกระทั่งร้อยเอกธรรมนัสลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชาวเน็ตจึงหันมาให้ความสนใจข่าววงในจากเต้ มงคลกิตติ์กันมากขึ้นล่าสุดเต้ มงคลกิตติ์ได้ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนขอให้กำลังใจพี่ชายเพื่อนร่วมรัฐบาลอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสสพะเยาเขต1พวกเรามันเสืออยู่ในกรงคงไม่ไหวพร้อมทั้งบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสทำถูกแล้วที่ทำตามเสียงเรียกร้องของประชาชนครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากทั้งนี้ในรายละเอียดเต้ มงคลกิตติ์ยังได้เล่าอธิบายต่อไปอีกว่าตนทราบเรื่องการปลดร้อยเอกธรรมนัสตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนพอตนลงข่าวคำสั่งนั้นเลยถูกระงับเพราะว่าเรื่องมันแดงพร้อมเล่าเรื่องการเมืองในพรรคพลังประชารัฐว่าร้อยเอกธรรมนัสและสมาชิกพยายามจะล้มพลเอกประยุทธ์ลงจากตำแหน่งนายกแต่สุดท้ายก็ต้องมาเคลียร์ใจกันที่บ้านป่ารอยต่อซึ่งทางพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคก็ได้สั่งให้ร้อยเอกธรรมนัสยอมถอยเรื่องล้มนายกและขอโทษขอโพยกันไปแต่สุดท้ายก็ไม่จบนำมาสู่การปลดรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งดังกล่าวกระทั่งล่าสุดวันนี้ 10 กันยายน 2564 เต้ มงคลกิตติ์ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กระบุข้อความอีกว่าพปชร.หนุนตู่เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตู่ปลดเลขาพรรคเหรัญญิกพรรคออกจากรมต.ไม่ไว้หน้าคิวต่อไปคงหัวหน้าพรรคแน่ๆน่าสงสารพี่ใหญ่บอกตู่ไปป้อมไปน้องตู่บอกพี่ไปผมอยู่ใครจะทำไมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที news ขอบคุณครับ